พร้อมปะ
พร้อม
พร้อม
สาม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า แต่งสายดีก่อน โอเค
ยัง เข่ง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 อย่าไป
อยู่
ช้าก็ได้
เด็กได้ป่า
แนมกองแน่น้อง
ทรงหมานอยู่นี่ไง มาดูกันครับ มาดูกันค่ะ
น้อง อย่าไปคุณแน่ เอาขึ้นมาดิฮะ
อู้ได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 ้ ดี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 
มุดออก ปลาข้อปลาข้อ
ปลาข้อปลาข้อปลาข้อ
ปลาซ่อนปลาซ่อน
ตัวปิง
กันนะเกรงใจไอ้
กระดึบกระดึบกระดึบ
แต่ตีนกูอยู่นี่วะตอนนี้
เออแม่นล่ะ
อร่อยไหมตัวเล็ก ตัวเล็กอร่อยไหมคะ ตัวเล็กขา อร่อยไหม แซ่บปะ เป็นหวัดพร้อมขี้มูกออกนำ สบายดีทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง พุดทะสอน Channel นะ และมื้อนี้ทุกคนจ๋าน้องจะพาทุกคนนั้นมาหาปลาอีกแล้วเนาะซึ่งอุปกรณ์การหาปลาของเฮานี่เป็นหมดใหม่ครั้งแล้วนี่ก็สิไปคุบไปงมเอาบัดนี้เฮาสิมาเฮ็ดเขาเอ้ยมาจากไหนก็ทุกคนกวดเนาะโดยการไปใส่ พยางเนาะนี่ก็ซื้อพยาง
พยาเอียงแง่
นี่
เออตานั่งอยู่เวียงห้องตานั่งบ้านกันห้องแง่งเด้
บ้านกันห้องอันทอนทราย
กันไปซื้อกันว่าไปซื้อแง่งแน่เขาว่าอันหยัง
ตะนางฮอนซ้ายก็ได้
ไอ้กูละว่าน้องอันบ้านตรงห้องไหนตานั่งเออกระจาจึงหู
ตะนางเขียวบูมี
เขาดึงไร
ตะนางฟ้าบอกเออแม่นแล้วตะนางฟ้าสีฟ้าเนาะทุกคนเนาะซื้อมา6 เมตรเนาะอันนี้ก็ยาวเติบแล้วก็มีไม้น้ำซึ่งไม้อันนี้ก็เป็นไม้ที่
ไม่ดูลายเนาะมองบ่แม่น
<laughs> ไม้ที่สมสิงไปหามาเมื่อกี้เนาะสมสิงเนาะ นี่อันนี้ก็จะเอามามัดข้างของแต่ละฟากเนาะเพื่อกวาดนี่ แล้วก็จะมีหัวสิงก็จะ
อันนี้
เฮ็ดจังซี่นะทุกคนบังบักไว้บักไว้
บากบาก
บะบะบะซับไว้เนาะ <laughs> เป็นข้อเพื่อเอามามัดแบบนี้นี่ แน่นๆเลยเนาะ
มันให้ในสิ่งไอ้ป่าตัวใหญ่มัน
มันโดดเลยเนาะรุดเลย
ปุดขาดเลยได้สิ่ง บ่อยู่นะถ้า
แล้วกลางอีกเด้
ยันได้
ตัวเจาะหูละ
เจาะแล้ว
โอเค
ปลาซิวเต็มที่
เบิ้งอันนั้นหลายกว่า
ป่าซิวอย่างป่าปีน
ปลาซิวกับก้อยมือนี่สิยากหยังเนาะ
เออได้เมื่อนะให้ได้ทุกเมนูนะ
คะแนนได้นี่นะนี่ บ่ฮู้ว่าสิอันคุ้มทุนบ่นี่นะ
โอ้เอาซ้ำนั้นวะ
ซื้ออันนี้มากับ30,000ละไปซื้อปลาอยู่ในตลาดนะโลนึงมีแต่เท่าไหร่หนึ่ง15,000 20,000นึง
แต่ตัวนี้เขาได้ความสุขเด กะทุบอยู่ได้ดำเข้าดำเข้า
ก็ให้ทุกคนมีความสุขเด้คนเบิ่งนี่แหละเฮ็ดเพื่อทุกคนนี่แหละ
เบ็ดกันมันว่ะคันแยงนี่ยังบ่ได้เลยอย่าแล้วบัดนี้บ่เฮ็ดอีกแล้ว
โอ้น่าที่จะม้วนเนาะสิม้วนให้มันแบบ
ให้มันอยู่ฮะ
ให้มันเข้าแบบนี้เออมันสิอยู่แล้วก็เออเดี๋ยวสิมัดอีกเทื่อนึง
แล้วอีกห้องนึง
มัดอีกหอมหนึง
หมดเลยโอเค
สักผ้าก็เอามา
เนาะมีคนคอมเมนต์บอกมาว่าให้อยากเห็นน้องพุดทะสอนหว่านแห อันนั้นขอติดหนี้ไว้รอบหน้าเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเทื่อนี้สิมาหาแบบระบบนี้ก่อน เพราะว่าแหนะมันแพงนะทุกคน <laughs>
คันสิไปยืมเขาเจ้าก็บ่ให้ยืม
เออคันสิยืมมันยืมบ่ได้
อย่าแหกเหี้ย
ย้านแห่เขามันฆ่า
ยาก
<laughs>
เออ
คันมืออาชีพกับใครแน่อันสมัครนี่ว่า
เออ ไปโยนว่าไปค้าง ไปติดพุ่มไม้อยู่
เวรละ ให้เฮฮาแล้วลงหมุด
เนาะหากินแบบตามธรรมชาติ อันนี้ก็เฮ็ดเอาหมดเลย ยกเว้นแต่ซื้ออันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องเด้อที่ว่าจะมาลงหนองเนาะ ปกติก็บ่ซิดเบ็ดก็ตึกกระดุ้ง บ่ซั้นก็ไปงมเอาแบบซั้นเนาะ นี่ก็มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เราสิได้จักโต แล้วก็ได้หลายส่ำใดเนาะ บอกเลยว่าหนองตัวนี้นะ อาจจะมีปิ่งเนาะ เพราะว่าแถวนี้นี่ ปิ่งหลาย <laughs>
แล้วเราถ้ามันกวางม้วนเท่ากับม้วนไว้ก่อนเนาะ
แม่น
ซำซาเขาเจ้าเฮ็ดแนวกวดท่าน้องจะพามาเบิ่งหนองที่ว่า จะมาเอากันเนาะ นี่ก็คือด้านหลังของน้องเดี๋ยวให้เป็นกล้องหลังเนาะจะได้แบบ สบายกว่านี้ นี่เด้อเราจะเอาหนองน้อยนี้ก่อนเนาะ ซึ่งหนองนี้ก็อยู่ข้างๆกับหนองที่ว่าเราไปเอาเมื่อวานนี้เนาะอยู่ฟากนู้นแหละใกล้ๆกันนี่แหละ ตอนนี้แห่เขาก็แล้วเรียบร้อยเนาะเอิ้นแห่ได้บ่ให้เอิ้นมาจังไหน
มันบ่แม่นแห บ่ฮู้แหล้ว
สิว่ามองกับสิ บ่
ไผฮู้หรือว่าทางบ้านทุกคนเอิ้นมาจังไหนเนาะคอมเมนต์บอกน้องหน่อยนะ นี่นะ ก็เฮ็ดจังซี่เนาะอันนี้นี่ธรรมดามันยาวกว่านี้แต่ว่า ไม้เฮามันจะน้อยแล้วมันผุหน่อยนึงมันก็อยากจะหักแน่ เดี๋ยวก็สิจับคนละส่วนเนาะอันนั้นสิ่งก็กำลังข้ามไปฟากนั้น
ต้นมาต้นมึงนะต้น
หาใส่ได้เนาะเป็นคนงามที่ว่าดุ <laughs> อายดิ ปุ๊จ้า
เอาคุไปไว้
สิ่งลงให้เบิ่งก็ดูอาบน้ำซั่นลอยน้ำบ่เป็นเด้
ดึงไปไหม ดึงไปดึกมาไหม
โอเค
ฮะ
พุ่งเหลา
ค่ะสวัสดีไปเลย
รุดแล้วบ่วะยังบ่รุดติ
บ่
โอ้บรุษแล้วเนาะระดับนี้ละมัดอย่างดี
มา
อุ๊ยเขาสิสัตว์
เอาซัด
เพิ่นบ่เชื่อฝีมือเขาหวะ
ซัดอะไร
เพิ่นปล่อยแม่
สัตว์เอ้ย
สิหยิบออกเลย
โอ้ก็เพิ่งจะมา
เบิ่งได้ โอ้ย
ไปเมื่อป่านี่
เดี๋ยวก็ยื้อเอา
มันก็บ่ตั้งอย่างไรคือมาคันว่าสัปนา
ปวดขาดิ
หวังว่ามีแต่ปีกเนาะ
อ้าวสรุปว่าบ่ลงบ่อ้าวบ่ลงต้นลงต้นลง
อุ๊ย
ลงเลยลงเลยหญิง
เออ
เออลง
ไม่ได้ใช่
แปลก่อนแปลก่อน
โมก็มีแต่โมดีๆ
แปลก่อนนี่
นี่บักต้นอีกแล้วงานนี่บักต้น
โดนแปลก่อนนี่
แม่มัน ลงมา
แบบนี้แบบนี้ให้แบบนี้ก่อนนี่นะ
อุ๊ย คิดว่าสิเลิกก็บ่เลิกเนาะ
นี่แบบนี้
เดี๋ยวสั
อย่าไปอย่าไป
ต้น สิต้นต้นต้น
หนีโอ้บอกกองได้
เอาไปเลย ไป
ลงมา
มันไป
ตากับยัน
<laughs> เช็คด่วน บ่มีบ่มีบ่มี
บักสิ่ง ให้ได้สิได้กิน
บ่มีอ้ายเพิ่นก็บอกอยู่ว่าบ่มี
โอ้ปิงตัว ปิงอะไร
ใช่ ใช่
มันไหลของแคมกินนี่
โอ้ยมึงบ่คือ
มันคือตาบ
ยางไว้แต่มันอะไรนับดอก
อ่ะเดี๋ยวความจริงปิง
บ่มี
เออบ่เป็นหยังดอก
นี่กูเห็นแต่ขี้กระเดือนน่ะลอย
ปิงละฮะขี้เดือนนี้ขี้เดือนยังไปลอยอยู่น้ำ
เอาหั่นด่ะ อ้าว
ไปพอเมื่อจบขอขอบใจคลิปนี้
มดไม่บ่มันมดไม่บ่
เออ
ระบุนะเนาะ
ฮะเจ้าเฮ็ดบ่ชื่อแบบนะฮะ เห็นบ่มันทั้งเทิงมันเข่งก่อน ยังให้ทั้งเข่งแล้ววะ
หนองในนี่มีปีกนะก็เลยแบบบ่อยากมีไผอยากลงเลยเนาะก็เลยจะแบบ
ถอยหลังก่อนยังถอยหลังก่อน รวมไปเลยบ่
อยู่เทิงๆก็จับเอาแบบนี้เอา
มันค่าน้ำนี่ของมัน
โอ้ยสิ่งลงเลยแล้วนะ
<laughs> มีทางเดียวที่จะได้เนาะนั่นก็คือ
ฮะมันบ่ได้อันนี้ฮะ
ต้องลงนะ อ่ะ โอ้ยน้ำปัก
บ่ได้บอกสิ่งมันบ่จับแล้วมันบ่ได้มึงเข้าใจว่าเออถ้าบ่ลงแล้วย่าบ่ต้องเฮ็ดก็ได้มันบ่เกิด
<laughs> บ่ยอมลงอีก
เบิ่งหามดไม่นี่
เธอต้องลงแล้วแหละ
สิหาหมดอีกนี่ปกติมันก็ต้องจำลงอยู่ที่นี่กวดเวลากวดครับเออหากับบ้านบ่ฮู้กับฮู้นำกันบัดนี้
แม่น
เออนะ
ลองมึงบาหนึ่งมา
ยัง ไปเลยไปเลย
โอ้สิ่งน้ำลายที่นะพวกคุณอ่ะ
ใช่น่ะ
นี่เสร็จแล้วเข้าไปนะแม่นเบิดแล้วฮะ
ติกันอยู่ พากันญาติกันลงเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่
แม่นบ่
เออพากาเซ่
ละมื้อนี้ ผักกระเส กินกับหยังกระแซ่บ
มัน
เสือกยิบเอาสวย
ผักกระเส
เอากูก่อนไปนี่
มา
ลงแล้วเนาะลงแล้วเนาะ
แม่มึงเอ้ย
กูมาเบิ่งปิงก่อน
เอ้ยว่าเราเช่ว่ากูสิมาบ่
เอา เออลูกบักเรียนบ้าสิเนาะสุ
แบกแม่เนี่ยฮะเออแบก
โย
เอาไม่อยากลงว่ะเดี๋ยว
นี่หาไปอยากลง
ไอ้ต้องมันลง
มาจุ่มถอยหลังเจ้าถอยหลัง
เอ๊ะโอ้ยสองคือแล้วค่ะนี่น่ะ
เอามันคือปีนกันแต่ไหนตอนนั้น
บ่ได้ปีนบ่ได้ปีน
ติ่ง ติ่งน้ำลายปิ่งแห้งมา
จะยุดแถวนั้นเจ้าขึ้นพังเลยเจ้าขึ้นพัง
ให้บักสิ่งกดขึ้น
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วยกด้านนั้นขึ้นเนี่ยยกด้านนั้นขึ้นเนี่ยต้อม
อ๋อยกแบบนั้นบ่นี่
โยหูมันหงายผม
โอ้แล้วแบบนี้
โอ้ยมาเลย
เอาเที่ยวนั้นเอ๋โอ้แล้วแบบนี้
แล้วเลย
ปิด
มีแต่ปี
โอ้ป่าน้อย
กุ้งอยู่ไหน
ใส่กุ้ง
แล้วก็มีปี
ใช่ไหม
บ่มีเว้ย
ไอ้ต้อม ไอ้ต้อมไอ้ต้อมมาก็เสร็จแล้วไอ้ต้นบุกล้าลง
ตัวอย่างดิ้งๆ
นี่ไหม
ป่าน้อย
ไปไปยากมาทางพี่แล้ว
มันมาเที่ยงกัน ก็ได้แต่ว่า
ฮอบหนึ่งเนาะจอยวับเดี๋ยวมาเบิ่งฮอบสองกันดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไร มือใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ
คือกันอะไรบ้างเนี่ยกัน
โมย
มัน
ทีนี้เขายังบ่ถึงมันยังไปเลยค่ะ
เหงื่อไหม
เดี๋ยวนี้กันบยานแล้วปิงเดี๋ยวนี้กันเริ่มยานอันนี้เลย
แม่นบ่
น้ำบอก
โมแมนงาไหม
ลงไปเลย
มาแท้
มันอันอย่างที่ซื่อ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องป้องไป
ไปไปไป
อย่างไรฮะ ไปเลยไปเลย
อย่าไปอย่าไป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  ไปยังออกมา จับจับ ยังออกมายังออกมา
เอาลงอีกเออ
ยังออกมาไว้ได้ไว้ได้ กูไปเลยกูไปแล้วโอ้ย
ไว้ไว้ไว้ยังวะ
ยกมากูไปไว้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยผ้าผ้าผ้า
ขึ้นมาขึ้นมายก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 
ยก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 
โอ้
โอ๊ยปีนลงคืนโอ๊ยโอ๊ย
เปลี่ยนหนองไปไปเล่นหนองมันไป
ลากขึ้นมาขวบลากขึ้นมาขวบ
หมอมันบดติดนะ
ลองดู
มันตื้นโพด
โอ้ไม่จะป่าน้อย เลิกเลยนี่นะไม่ตื้นมันเลิก
เดี๋ยวจะป่าน้อย ป่าหรือกุ้ง
ไปแบบน้องอื่น
ตัวอีหยังวะ เต็มเลย ตัวอีหยังสิง
โอ้แล้วแม่งไปไปไปน้องอื่น
แม่งไหม มันสิไปสิได้บักนี้
เนาะเปลี่ยนมาละหนองที่สองเนาะทุกคนมาเบิ่งว่าหนองนี้สิได้หลายบ่
ดึงแข้งเจ้าค่ะ
ปล่อยลงจากน้อยตูมัน
เมื่อวานนี้มาลินอยู่หนองนี้มาลินมาสันเมาปลาอยู่หนองนี้ได้หลายเติบอยู่
ทางลุ่มทางลุ่มแข้ง
ได้ว่า
ได้
โอเคดึงไปแข้งเจ้าค่ะ เออดึงตีนมันไป
ขอมาหน้าที่นี้ให้แม่ส่ง
ว่าเป็นไงซะ
กูก็ว่าไปสั้นแล้วเอามือหันแล้วก็แล้วเดี๋ยวมันจำเลยมือหัน
ง่ายแล้วไปดิ
ยังมาลงมาอยู่
มาแล้วลงมาได้เขาลงมาได้
เอาใส่มา เข้ามาเข้ามาเข้ามาลูกเข้าเข้าเออ
เนาะการเอิ้นป่า
ไอ้ต้นดึงที่แข้งอ่ะนะมันฮะ
เข่งมาเนี่ยไอ้ดึงลงจำนี่
อากาศมันพูไว้ต้น
เออนั่นแหละ
อันดักลงลึกๆเลย
โอ้ปะ
ไปเบื้องหน้าเขา
คือเฮานี่เห็นบ่ เฮาดักลงไปลึกๆนึง
เลือกเลย
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่ง ข้างหน้าว่าเขาซื้อได้หลายบ่ไปไปคนตกคนตก
โอ้ปลาหลายขนาดเลย
เดี๋ยวเข้าแล้วนี่
ไป
ปลายังปลายัง
ตัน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 
เอาจะขึ้นจะได้ปะเนี่ย
ได้เรื่องแหละ
ไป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 
เมื่อกี้นี่ประคอออกละ
นี่ลงนี่ลง
ยกยกยกไอ้ต้น
นี่ลงนี่ลง
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นมากันนะ
ยกมันมันก็ออกแบบฉันแล้วคือเก่าหันแหละ
ยกนะนี่ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยมามา
ยังออกเลยเสียวขึ้นนี่
เออเนาะ
ว้ากูไปจุกแม่กูมีบอลไป
มาเอาคู่มาเก็บดูไหน
ไปไหมน้องเจ้าน่ะ
ปลามึง
นี่มาหนองนี้ตั้งมานะทุกคนได้ป่าอีกแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่ามีอย่างแน่
นี่มันลอยติด
เอ้า นี่ มาทุกคน พี่จ๋าพี่จ๋า
จมแล้วลงหอยตีนเบิด
อุ้ยเอาน้ำก่อนเด้อ มีปลากัดเขียวนำ เสียวไปเลี้ยงเลยนี่นะ ปลากัดเขียว อ้ากระปู
เก็บเอาไว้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 
กระปูไปซะแล้ว
นี่มันมีปลาข้อได้อยู่นะ
นี่
ดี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 ปลาคอปลาคอไปตาย
เดี๋ยวเอาในปีกนี่จับเอาไป
ใส่ใส่โบเมน
นี่ฮะจับเอาแม่ปิงอ่ะ
ปลาเอาเอา เอา นี่ปีกแท้บอก
มาคู่ครับ
เนาะหอยก็เอาเนาะหอยง่ายดี ส่วนเลย
เออถูกต้อง
เอา ต่ำๆสิงเอาไกลๆจ่อๆกันก็ได้บ่นี่
อืม
น้ำก่อนเด้อ
มา
แล้ว
ไปเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะได้มา3 4 5 6 7 8 9ตัวเลยแหละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบสองว่าสิได้ตื่มอีกบ่
เออ เดี๋ยวม้วนบ่ถึกเห็นบ่เฮาเป็นจังซั่น้น่ะ
เนาะมื้อนี น้องจะบ่ลงมื้อนี้น้องจะให้
ตัวเสียแบบนี้
ลงคนเบิ่งอยากเห็นน้องลงอันลองนี้จากบ้านหนึ่ง เพราะว่าทุกแต่ละคนกดไลค์ถ่ายแล้ว
แม่นบ่
น้องลงท่าไปเก็บป่าเด้อ
ได้ได้ ได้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 
บ่แล้วสิขอนี้จากบ้านหนึ่งเพิ่นว่า
ไม่เออ
มา
คนเบิ่งเรียกฮ้องมาแฟนคลับเรียกฮ้องมา
อุ้ยสันหอมนี่ขอจัดเองเลยได้บ่
มาสิเขาจับนี่ เขาจะโต้งออกแบบนี้เลยให้ป่ามันอยู่นี่ให้ป่ามันอยู่ในระหว่างของโต้งตัวนี้
ป๊อทฤษฎีมาเต็มพี่น้อง
เอามันนี่
ปีกวิสัยสู่
จ้า
บ่มี
มาอยู่นี้มันเข้าไปกินนี่
บ่อย่ามันนะ
ลง
เดี๋ยวขอเบิ่งเป็นแนวทางก่อนเนาะ
ไปแล้วพูไปแล้วพูเข้าแคบเข้าข้างลึกๆรถ
เออเข้าดีเด้อ
เออ
สู้ๆมันไปบ่ได้สู้นะสู้เออ
เข้าลึกๆรถเจ๊ข้างรถ ยกขึ้นยกขึ้น โอ้ไปแล้วออกแล้ว
ขึ้นเลย
โอ้
อู้มันโดดมันโดด ออกได้ไหมเฮ้ย
เก็บป่าอยู่เลยค่ะ ไหนไหน พ่อสิมีโอกาส
ไอ้บันนึงก็ว่าเขากวงพวกสิ่งเลย
วางโพสต์มันเอาเจ้าโจของเขามันบ่ได้อันขนาดนั้น
เอาห้องก็ได้
ต้นปีน
ปีมันจะดีเออนั่นแหละมันจะบ่ดูออก เอาเข้านี่มาหมอมา มึงก็เข้าไว้โพท่านี่อย่างเงี้ยมันออกจริงๆนี่ไปไปไป เออ หัวหน้าบอกหัวหน้าสั่งอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ปีกตัวใหญ่ นี่มีควายตัวใหญ่เห็นปะ
ปอปี
ใส่ขอบังดูขอบังดู
เนี่ยโอ้สองตัวเลย
ใส่ใส่
ผู้
เออตามมันไว้ตามมันไว้
ใส่ปิง
นี่ตัวใหญ่นึง
จัดการมันสิ
โอ้โห
ปีงบ่งูสู้นะสู้
เด้ ปีง
ขี้กระเดือน
เริ่มระแวงแล้ว
เริ่มระแวงแล้วตอนนี้
บ่อย่ามัน มามันออกเด้อ
ซูมเห็นแล้วติ
มันก็บ่เห็นแล้ว
เข้าไปถ่าย
เอาไป
สำนั้นเลย
ที่ลุ่มนะเข้าถ่ายลุ่ม
เอาไป
บ่สำนี้ก็ได้แล้ว
ก็ได้ เอาปลาแล้วสู่
เนาะเอาแม่หน้าที่เจ้านะ
เอาไม้มาเอาไม้มาสิควิดปีงออก
เจ้าของซอง มึงจับนะต้น
เอามันขึ้นบกเลย
เอาก็สิควิดลงนี่
น่ะลงนี่แบบนี้
คือเก่าแล้วตรงนี้ก็คิดตุ่ม
เอา
มันบริตาย
ก็ยากมาแล้วมือหน้าเขาก็จึงว่ากันนะ
ในเสาร์นี้คิดเลยต้น บัว
โอ้ต้น ไอ้ยะ
โอ้ยป่าสิไป
อ่ะจับมา
หนึ่งโต
ซูมมึงดูต้อมซูมมึงดูตัวบักใหญ่หั่นน่ะ
ได้เนาะทุกคนเนาะป่าเนาะ
ปีง
แล้วก็ปิงบ่ปูนไปแล้วปิงบ่ป่ากินนี่
ตัวนี้อีกมาพี่มาสิเขียดทิ้ง ปีงกิน
พวกคนก็ย่างลงฟากนั่นเลยแหละไปเดี๋ยวเขาสิย่างเข้าไปนี่
ได้ต่อ
โอ้อันนี้บ่แม่น
เขาสิเก็บปลา
ป่าเด้อ
เอาไปลงนี่เลย
เด้อ ปุ่นน่ะป๊าดเป็นตาแซ่บแท้แท้ว่า
เออ
เอ้าก็บุขึ้นมา
จะเอารถจะเอารถ
เนาะ
ขึ้นมาบกแล้วมันบกอันนั้นปานใดแล้ว มันอยู่น้ำแล้วเว้ย
น้องป่า
อีห่านี่
เนี่ยมันดิ้นเด้ออยู่นะ
ปลาคอ เก็บปลาคอมา ปลาซ่อนเนาะภาษาไทยเรียกว่าปลาซ่อน
หมดละตัว
ที่เหลือก็มีแต่ปีกแต่บัดนี้
ไป
หอย
อีกบ้านนึง
ต่อไปเป็นเฮ็ดเนาะ
อ๋อ
ม่วนเนาะสู
ยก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 
ยกยกยกโอ้ย
นี่ซะ เอา
วิ่งมาแล้วเอาให้กันนี่
อย่าบ่ต้องช่วยมันให้มันรุดเองซะให้มันจับกับ
อุตส่าห์แลนมา
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอ๊ย กระฟ้าหมอปลา ฟ้าเลย
มาไปเอาปลาฮะ
ไปเอาปลาไปเอาปลา
เป็นน้องมันเป็นน้อง
ปลานี้
เป็นน้องไอ้ต้น
เยี่ยมเนี่ย
มีปิ่งหมดเนี่ย
บ่มีตัวนี้
มาปลาซ่อน
บ่อะไรก็พออันได้มกจากมกนึงก็โอเคได้เนาะ
เมื่อละ
มาละ
เรียบร้อยจ้ะ จักโตแล้วเนาะ
15ต่อแล้ว
ก่อนมึงร้านเราก่อน
ดวนทางปีกไง
เลยไปมันเถอะ
นี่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 
เออเออ
อันนี้ก็
มึงเช็ค
ลงหู
มันลงขี้ดิน
บ่ได้ต้นแบบบ่ได้อย่าเผา
มันลง บ่ได้บ่ได้สุกลงสุกลง
อย่าทิ้งอย่าเผาทิ้งมันบ่เห็นมันคุ้นฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเออ
ฮันนะฮันนี่มาอีกแล้วตัวหนึ่งเห็นบอลปลาคอ
เอาเอาไปก่อน
บ่นะเอาตัวนี้ซะก่อนนี่ ขึ้นมา
อ่ะล่าสุดไม่เอาน้ำกูขึ้นมาว่ะซา
เอาข้าไปตะโกงดิฉัน
มามันเกิดขึ้นสิ ตกใจอะไรวะ
โอ้
เอาไปใส่ละ
อยู่ในนี้หรอวะ
เดี๋ยวแม่นบ่
เอาคือว่าใด
กันก็เห็นในต้นไม้ต้น
เด้ นี่ที่บอก
เอา
อะไรอ่ะ
คือว่ากันฮุบเอาละโอ้
อันนี้ดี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 
มันกับโบป้าเนาะฮะเบิ้ง
เอา นี่ทุกคนว้าย
อ่ะชอบมึงชอบอ่ะ
ได้ตัวใหญ่แท้
นั่นแหละซีรีส์เนี้ยเอียงได
ได้ตัวใหญ่แท้
กูล้อมันเข้าคือล้อเข้าถ้ำเหมือนกันแล้วล่ะ เจ้าเอาเนาะเนาะ
ซองหนึ่งมา
มาวันนี้นะถึงตาน้องแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ได้กับเบิงวิธีเฮ็ดไปประมาณ4 5 6 7 8 9รอบแล้วเนาะกับพอฮู้วิธีแล้วขอกำลังใจในเด้อเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งเนาะว่าเธอนี้จะได้ทำใด
เป็นป่า
ต้องเลยโตเด้อสิโดดออกสิโดดออก
ต้องยังมาพี่
แป๊บเดียวเดี๋ยวเอาขามาใส่มันก่อน เออ
ต้องยังมาพี่
ให้กันอยู่สิไทย
เบอร์เกอร์ ล่าสุดคุณเห็นฮอตป่าด้วยนี่ฮะ
คุณมาละ
ลงเลยมันอยู่ในหลุมนั่นแหละ เป็นจะได้สาวลาวใต้
ยังบ่มานเทื่อกวดละเอียดไปก่อน
เนี่ยเห็น
เอาลงไหมเอาลงเอาลงเอาลงน้อง
หมอนำหาป่าก่อน ต้องมาเห็น ตกป่านี่
สองมือสองมือ
สองมือเตรียมไว้ตั้งท่าครับ เห็นปุ๊บแล่นใส่เลย
อันนี้เป็นเราเห็นระบบจอบเนาะเพราะว่าขี้ดินมันแบบนูนๆเป็นบางบอนนะคันสิกดไปเลยส่วนหลายก็จะเจอแต่ขี้ดิน
ขี้ตมมันเลิกขี้ตมมันเลิก
ตัวใหญ่ปะ
อะไร
ตัวใหญ่ปะเดิน
เก็บเก็บเก็บ
อีห่า
โอ้
อยู่ไส
ที่มาที่ไม่ใช่
กูที่ไม่น้อง
เออ
ไปอีกอันหนึ่ง
เล่นตายบ่ฮู้เรื่องมันเอามันอยู่ไส
บ่มีกูยอมกูจะเห็นคลิป
เออ
กูจะให้มึงตื่น
เออคลิปไปซื้อกินแกล้งแกล้ง
แล้วลงมาบ่มี
เจ๊
อันเล่นสิหัวดัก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 มาหากูจะ
ตามันก็จะดีหลาย
อ่ะขอจบเพียงแต่เท่านี้นะ ไปไปดินน้ำดีกว่าสู่
ไปลงอีกจากห้องหนึ่งเพื่อพ่อให้มันได้ไปอันนี้นะไปอันนี้ ไปมุก
น้องสิมาแป่งอันนี้ใหม่ก่อนเพราะว่า สายนี่มันเริ่มยานละแล้วมันจะแบบ ก่ายหัวนะมันจะแบบ ไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่
คนเบิ่งก็ยังคือสิยังบ่เข้าใจเนาะกับ คำที่เพิ่นว่าเมื่อกี้นี้
น้องเปิดเกิดไหมใส่เกิดมันพลา
แล้วก็มันสิจุอันนี้ไงนะแล้วมันสิฆ่า
น้องต่อนี้ลงลุ่มให้มันจำตีนไหมเออแล้วก็ทั้งลุ่มมันต้องเข่งทั้งเทิงมันต้องเป็นตวง เออ
เนาะ
พันเข้า ให้มันต้องจำเออพันเข้าวันนี้เออไปปู นี่ยัง
ไป
นะเอาปีกเอาให้
เอาปีกออกให้
เคย
มี
หยอกกันไปหยอกกันมา ระแวงละล่ะ
เอาสิคิดฮะ
สั้นตัวไปท่าครับทำกันได้สิกว่าตัวนี้ไปก็ได้ มาน้องยืนนี่แหละเขาก็กวาดสื่อไปเลย
โอ้ยจุดสับเอ้ย ไป เดี๋ยวนะ พร้อมปะ
พร้อม
พร้อม
สาม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า แต่งสายดีก่อน โอเค
ยัง เข่ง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 อย่าไป
อยู่
ช้าก็ได้
เออ เด็กในป่า
แนมกองแน่น้อง
ทรงหมานอยู่นี่เนี่ย มาดูกันครับ มาดูกันค่ะ
น้อง อย่าไปคุณแน่ เอาขึ้นมาดิฮะ
อู้ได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 ้ ดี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 
มุดออก ปลาข้อปลาข้อ
ปลาข้อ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 
ปลาซ่อนปลาซ่อน
นี่พี่น้องพี่น้องปองไปพี่น้องปองไปนี่ ดีใจด้วย
ນີ້ ໄດ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ມື້ແລງໄດ້ເຮັດເມນູກິນຄັກໆ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປໃສ່ກະຕ່າກ່ອນ. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ດຽວຈະໄປຊອກຕື່ມກ່ອນເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນຫຼາຍໆທີ່ວ່າເບິ່ງຄລິບນ້ອງຈົນຈົບເນາະ. ພວກເຮົາຈະເອົາໄປເຮັດກິນກັນກ່ອນ ແລ້ວກໍຊິໄປໄດ້ລ້າງໄປຊ່ວຍກ່ອນ. ໜອງນີ້ກໍຢາກວ່າຂຸ້ນລະ ເອົານີ້ກໍຢາກຍາກລະ. ກໍຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນຫຼາຍໆເດີທີ່ວ່າເບິ່ງຄລິບນີ້ຈົນຈົບເນາະ. ໃຜທີ່ວ່າເບິ່ງຈົນຈົບກໍຂໍຂອບໃຈ ແລ້ວກໍຢ່າລືມເດີທຸກຄົນจ๋າ
ໄປແນ່ ໄປແນ່
ຖ້າຫາກຢາກ
ໄປແນ່ ໄປ ຄືບໍ່ລົງຫຼັງ
ຖ້າຫາກມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ພວກເຮົານຳແດ່ເດີ. ຕອນນີ້ຕ້ອງຂໍຕົວໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ ຂໍຂອບໃຈເດີ. ແຕ່ຕີນກູຢູ່ນີ້ບໍ່ຕອນນີ້.
ເອີ ແມ່ນລະ.
ມາແລ້ວ
ສະລິບສາມໂຕ 10,000 ສະຊ້ອນສາມໂຕ 10,000 ມາແລ້ວ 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 ມາແລ້ວ
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ເຂົ້າທາງໃດເນາະ?
ທາງນີ້
ນີ້ຫຼາຍໆ ຄືຄັກເນາະ. ຄູ່ເດ້ ເອີ ສັກພາງເດ້.
ຄ່ະ. ຍັງກະແຊບ.
ປາຊິວບໍ່ນີ້? ແຕ່ວ່າໃຫຍ່ເຕີບເນາະ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍຄືຊິຄັກ.
ເຮີ້ຍ ຮຽບຮ້ອຍ.
ເບິດແລ້ວບໍ່? ເດ້ໆໆ ຍັງຢູ່.
ລືມໄດ້ໄງ?
ສັນຍານອອກມາອີກເດີ.
ນີ້ໆ ນີ້ ຢູ່ນີ້ອີກນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້?
ອ້າວ ອັນນີ້ປາ
ປາມັດ.
ປາມັດ.
ເຫັນປີກນະຊິ ມັນຄຸບ
ເດ້ ເດ້ ປີກຫັ້ນ.
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ.
ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົາ.
ມັນມີ ມັນລອຍໄລ່ລະ.
ເອົາ ໄດ້ຫຼາຍເນາະ ໂອເຄ.
ນີ້ອີກໂຕໜຶ່ງ.
ເອີ ຖືວ່າຄຸ້ມ ຄ່ອຍໆ ຊ້າ
ໆ. ອໍ ມັນບໍ່ໄປ.
ເອົາໜ້າດັກໄປແບບນີ້ໄໝ? ໄລຍະລອງ
ໄປ.
ໂອ້ ໄປເລີຍ.
ມາເບິ່ງ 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 ພີ່ນ້ອງ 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 ສົດໆ ພີ່ນ້ອງ ສົດໆ ພີ່ນ້ອງ ສົດໆ ສົດໆ.
ຮອບນີ້ຈັດໄປແບບໄດ້ຫຼາຍລັວໆ. ມາເບິ່ງກັນວ່າແມ່ນປາຫຍັງພີ່ນ້ອງ ປາຫຍັງ ປາຫຍັງ. ໂອ້ ດຽວໆໆ ເອີຍ
ພີ່ນະ ໂຕບັກໃຫຍ່.
ໂອ້ ເຊຍ
ພີ່ນະ ພີ່ນະ
ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ
ປາກະເດີດໂຕບັກໃຫຍ່.
ເຮົາຈະໄດ້ເຮົາດັກໄດ້ລົງ.
ບໍ່ເລິກແຮງເນາະ ຈິງເນາະ ໄມ້ເຮົາສັ້ນເນາະ. ໂອ້ ໄມ້ຍາວລະຄັກອີກ. ເອົາທາງເກົ່າໄອ້ຕົວ ມາທາງເກົ່າ. ເອົາຕົວນ້ອຍໄປຊະ.
ກວດມາຫາເກົ່າ ເອົາໄປກັບຄືນແລ້ວບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ປານ້ອຍເຕັມເລີຍໄດ້ເດ້ ມານີ້. ເອີ
ໄປເນາະ
ກວດນ້ອງ
ຄ່ອຍເດີ ເຮົາຊິຍ່າງໄປຫາ. ເອົາຕົວດຶງແຂ້ງໆ ດຶງແຂ້ງ
ລົງລຸ່ມ ລົງລຸ່ມ ລົງລຸ່ມ. ກໍມັນໄມ່ມີອະ ໃຫ້ເອົາແຫຼະ.
ມີ.
ໂອ້ຍ ມີຢູ່ເດ້. ນີ້ ນິດໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ
ອຸ້ຍ
ອ້າວ ໄດ້ໂຕນ້ອຍນະຮອບນີ້. ອັນນີ້ກໍຍັງນ້ອຍຢູ່ ປ່ອຍເນາະ.
ເອົາ ບໍ່ຈັບເອົາມັນເນາະ.
ເອີ
ປາໂລດ ປາໂລດ. ໄດ້ຫຼາຍບໍ່? ໄດ້ຫຼາຍບໍ່? ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
สองโต เมื่อกี้นี่เพิ่นผิดพลาดหน่อยนึง เอาใหม่ เอาใหม่เพิ่นว่า
มาพี่น้องป้องปาย มาลุ้นนำกันว่า ฮอบนี้สิได้น้อยหรือว่าได้หลาย ส่วนสาวลาวใต้กะยืนเป็นกำลังใจให้อยู่ด้านโน้น นี่เนาะ บ้านเฮากะธรรมชาติก็ยังค่อนข้างว่าหลายอยู่ อันนี้อยู่ในเมืองนะพี่น้อง อยู่ในเมือง ตัวเมืองนี่ล่ะ
ถ้าเจ้าสิย่างเข้ามา เจ้าต้องค่อยย่าง ย่างพร้อม
อันนี้ก็ปกติแล้วก็สิมีชาวบ้านชาวซองเพิ่นก็มาหาปูหาปลาอยู่นี่เป็นประจำ แต่ว่ามื้อนี้เฮามายึดสถานที่นี้ก่อน มา เป็นอะไร
ลุ้นอยู่เนาะว่าสิได้หลายบ่ฮอบนี้ เมื่อกี้นี้ผิดพลาดเนาะ ในแผ่นอันนั้นปิ้น
ไปพูดที่บอก <laughs> มึงกูสิ
ตกลงหนองแล้วหาแตกเลยต้น
เอาลงต่ำอีกนะ เอาลงต่ำอีก งั้นแหละค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะ มาเลยค่ะ มาจ้า มาจ้า สิงก็เอาลงลุ่มแน่ สิงเอาลงลุ่มแน่
ช้าๆ ช้าๆ ไอ้ต้นยก ไอ้ต้น
สิตีปลาไปทางนั้น
โอ้ หนักเลยงานนี่ ได้บ่ ได้บ่ ลุ้น
ว้าว ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่
เห็นตัวใหญ่ไหมวะ
ห่อนก่อน ห่อนก่อน
ห่อนเอาขี้เหงื่อออกก่อนเนาะ ห่อนเอาขี้ตมออกก่อน
ดึงไว้ซะ
แฮงมาเท่านั้น
บ่ ให้กูดึงมันลงมาซะนะ มีแล้วปลาตัวหนึ่ง
เอ๊ะ มีแล้วตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ครับ
มากดไปเลยนี่
นี่เอามา
ไม่ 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 ไม่เอา
เอา มันเหี่ยที่คันปานนะ ต่อเลยบ่
ไอ้ต้นจะย่างเข้ามาหาเขาเลย กวดย่างเข้ามาหาเขาเลย
วิธีการไล่ปลาเนาะ ให้มันไปเข้ากัน นี่เงา ออกไหมน้อง
ย่างมา ย่างมา
ไม่ นี่มีน้ำ
ขึ้นบ่
ย่างไปเลย
มันสิเอาขึ้นบ่ได้ คันว่าไกล คันว่าไกลปานนี้นะ ฮะ นี่เบิ่งพี่น้อง
นี่ โอ้ ได้เลย
โอ้ หอมนี่ก็ได้อยู่พี่น้อง นี่ ปลายังก่อนเนี่ย เขาจะเอิ้นพี่น้อง
อ้าว มีกุ้งอีกตัวน้อย เอา
บ่แม่น
แม่
เอามา มา มา
เหนียว
เหนียว
นี่
กุ้งอีน้อง เหนียว โอ้ย
เหนียว
เหนียว
โอ้ย ตัวน้อย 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 เอาลง เอาลง
ตัวน้อยนี่
เอาลงน้ำ
ให้เพิ่นไปใหญ่ก่อน นั่นนี่ เอามาเบิ่งดูว่าได้หลายอยู่บ่ ได้น้อย เอามา
เยอะอยู่เด้
นี่ถุง
อ้าว
เอา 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 โอ้
ปลาซ่อน ซ่อน
โอเค
เดี๋ยวเฮาสิมาสรุปเบิ่งเนาะว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะ เดี๋ยวสิมาร้องเพลงให้เบิ่งนำกันเลยเด้อ สิเก็บอันนี้ออกก่อน เก็บหญ้าออกก่อนเนาะ
น้องดาวไปล้างน้ำก่อน
เก็บหอยออกให้ก่อน เพราะว่าหอยบังจะแนมบ่เห็น. ຫຼາຍຢູ່ໃດ໋ ນີ້ ໄດ້ໝົກຫໍ່ໜຶ່ງພຸ້ນລະນີ້ນະ. ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນປາຄໍ່ ປາກະເດີດ ປາຊິວ ປາອີ່ຫຍັງເນາະນີ້ ປາມັດບໍ ປາຂາວ ທີ່ມັນເຫຼືອ.
ໂອເຄ
ໂຕບັກໃຫຍ່
ມາ.
ເປັນຈັ່ງໃດກັບຜົນງານມື້ນີ້ທຸກຄົນ? ວ້າຍ ເຫ່ຍ. ເປັນຈັ່ງໃດກັບຜົນງານມື້ນີ້ ຖືກໃຈກັນຫຼືບໍ່? ຖ້າຫາກມັກກໍຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງຄືເກົ່າເດີ. ຕອນນີ້ຕ້ອງຂໍຕົວໄປແລ້ວນະ. ບາຍບາຍ.